อ่ะพระสูตรต่อไป ยังภิกขเวสัทธารากรณียังสาวกานังหิเต
สินา
อนุกัมปะเกนะอนุกัมปังอุปา
มยาม
ภิกษุทั้งหลายกิจอันใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัย
ความเอ็นดูแล้วจะ
พึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจอันนั้นเรา
ได้ทำแล้ว
แก่พวกเธอทั้งหลายเอตานิภิกขเวโรคมูลานิเอ
ตานิ
สุญญาคารานิภิกษุทั้งหลายนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างชายถภิกขเวมาปมาทา
ทา
พวกเธอจงเพียรเผากิเลส
เถิด
อย่าได้ประมาทเลยมาปัจจาเวปฏิสาลิโนอวาทาพวกเธอทั้ง
หลายอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย
อายังโวอัมหากังอนุสาสนีนี้แลเป็นวาจาเครื่องพรัง พวกเธอทั้งหลายของเราตุมเหหิกิจจังอาตาปัง
ความเพียรเป็นกิจที่เธอทั้งหลายต้องทำเอง
อาคาตาโรตถาคตาตถาคตเป็นเพียงผู้บอกหนทางให้เท่านั้น
นั้น
ปฏิปันนาปโมขันติชายโนมารพันธนาผู้มีปกติเพ่งพินิจจากพ้นจากบ่วงแห่งมาร นะ อันพุทธานุสาสน์เนี่ยก็คือคำสอน นะ ของพระพุทธเจ้าที่คอยเตือนอยู่เสมอ ว่า กิจอันใดหรือหน้าที่อันใดที่ ศาสดาควรจะทำแก่สาวกเนี่ยบัดนี้ได้ทำแล้วนะ นะด้วยความสงสารด้วยความเอ็นดูเนี่ยนะ นะหิเตสินาด้วยความสิเนหาเนี่ยนะ นะ พระเจ้าสอนอะไรนั่นนนโคนไม้นั่นเรือนว่างหรือเรือนร้างเรือนเปล่าอะไรก็แล้วแต่สุญญาคารานินะ นะ พูดง่ายคือให้ไปอยู่คนเดียว แล้วก็ มีความเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทนะ อย่าได้มานั่งร้อนใจในภายหลังว่าโอ้พระเจ้ายังอยู่ในเรานี่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงก็ไม่เอามาใส่ใจอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ นะธรรมะของพระเจ้าก็ยังอยู่ครูบาอาจารย์ก็ยังมีอยู่เยอะแยะ นะแต่เรากลับไม่สนใจไม่ใส่ใจ ได้แต่มาพร่ำบ่นว่าศาสนาเสื่อมแล้ว นะพระมีแต่พระเก๊อะไรเงี้ยนะพระจริงๆเคยไปหาหรือเปล่าล่ะ นะ อะไรเงี้ย นะถ้า ไม่งั้นเราก็จะมานั่งพร่ำเพ้อในภายหลัง นะเพราะ ความเพียรนั้นเป็นกิจที่เธอทั้งหลายต้องทำเองนะพระพุทธเจ้าเองก็เป็นผู้ชี้บอกทางอย่างนั้นเองจะเดินหรือไม่เดินมันเรื่องของเรา นะคนที่มีปกติเพ่งพินิจนะชายิโนมารพันธนาจากพ้นจากบ่วงแห่งมารเนี่ยนะ นะชายิโนหรือฌานเนี่ยแปลว่าเพ่ง ทีนี้ในความหมายนี้ท่านมุ่งไปที่สองอย่างนะคำว่าเพ่ง อารมณ์อย่างหนึ่งนะเป็นอารมณ์มโนปนิชฌาน กับลักขณูปนิชฌาน อารมณ์มโนปนิชฌานก็คือ การเพ่งอารมณ์ทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่งจนกระทั่งจิตสงบลงไปอันนี้เป็นฌาน นะ แล้วก็ถ้าไปเพ่งลักษณะก็คือเพ่งไตรลักษณ์นะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นว่ารูปนามนี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้เขาเรียกว่าลักขณูปนิชฌาน นะเป็นวิปัสสนานะ